เสียงจี่เสียงฮัมในลำโพงบลูทูธเกิดจากอะไร วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เสียงฮัมเสียงจี่ในลำโพงบลูทูธ DIY นะครับเพื่อเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ เสียงจี่มันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ ก็มีระบบไฟนะครับ กาวไม่ดีอาจจะเกิด ground loop หรือว่าแหล่งจ่ายไฟมันไม่สะอาดนะครับ มันมีสัญญาณรบกวน อันที่ สอง ก็จะเป็นสายสัญญาณไม่ดี ฉนวนมันไม่ดี เราก็ควรจะเลือกใช้สาย shield ดีๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่ สาม ข้อที่ สาม นะครับ อุปกรณ์ในเครื่องมันไม่ดีครับ มันมีการชำรุดเสียหายภาคจ่ายไฟ อาจจะ capa เสื่อมหรืออะไร อันนั้นมันก็จะลงลึกไปนะครับ เดี๋ยวเอาปัญหาที่ผมเจอเลยดีกว่า ตัวที่ผมเจอเนี่ยผมเจอตู้ที่ใช้ ที บี สองสิบเอ็ด แล้วก็ต่อกับ pre ไมค์นะครับ เพื่อทำคาราโอเกะ ปรากฏว่ามันมีสัญญาณรบกวนแล้วมีเสียงจี่พอเราปิดเพลงปุ๊บมันมีเสียงจี่ค้างอยู่ เราก็คิดว่ามันเกิดจากเขาเรียกอะไรที่ที่เขาเรียกว่า ground loop แบบเพราะว่าตัวนี้แหล่งจ่ายไฟผมใช้ไฟ แล้วก็ step up นะครับ ก็หาข้อมูลไปหาข้อมูลมานะครับ ปรากฏว่ามันมีวงจร isolate เขาบอกให้เอาวงจร isolate มา มันจะช่วยกรองสัญญาณได้ มันแยก ground นั่นนู่นนี่ เอามาใส่แล้วก็ยังไม่หายนะครับ ยังไม่หาย ตอนหลังก็ไปเจอข้อมูลว่า เฮ้ย มันมีเขาเรียกว่าไอ้วงแหวน ferrite เอามากรองความถี่ อ่า ใส่กันไปลุงลางลุงลางปรากฏว่ามันไม่หายครับ เพราะว่าแก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะครับเพื่อนๆก็อาจจะงงว่าแล้วปัญหาจริงๆมันคืออะไรวะ ปัญหาจริงๆก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมเปลี่ยน step up เปลี่ยน step up จากไอตัว สี่ร้อย วัตต์ไหมหรือไอตัวดำๆนี่ผมก็เคยเจอนะ ผมไม่ได้เคยเจอครั้งเดียวนะเสียงจีเนี่ย เปลี่ยน step up หายครับ ถ้าใครใช้ step up สี่ร้อย วัตต์แล้วเจอปัญหาก็ เป็นดันขึ้นไปเป็นตัว พันสองร้อย วัตต์ไปเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้แล้วเจอปัญหาคือไอตัวเล็กที่ sink ดำๆอ่ะ ตัวนั้นดันไฟขึ้นมา สิบหก สิบเจ็ด โวลต์เอง เป็นตู้เล็กนะใช้ เอ็ม ที ห้า ไอ้ห้าสอง เอ็ม ที อ่ะ ถอดออกเลยใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ใช้ได้เหมือนกัน เสียงจี่หายไปเลยนะครับ เพื่อนๆที่เคยเจอปัญหาหรือว่ามีแนวทางแก้ไขนะครับ ก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ